สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ พี่ปอ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย มีน้องๆบอกว่าพี่ปอไปตามหาผีใส่ชุดชมพูหน่อยหึ ผีใส่พุท <laughs> ผีใส่ชุดชมพูเหรอ สรุปเรื่องนี้มีแต่ผีทั้งเรื่องเลยใช่ปะโอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะไปตามหาผีใส่ชุดชมพู ในเรื่องนี้มันมีใส่ชุดชมพูไม่กี่คนเองนะทุกคน เออ เราไปดูซิ เขาก็เดินวนเวียนอยู่ในนี้แหละ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวหาก่อน ใช่เหรอ น้องบอกว่าพี่ปอทำให้เป็นเวลากลางคืนด้วย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วนี่ คนนี้ใช่เปล่า เขาเป็นผีด้วยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ แล้วเขาเป็นอะไรตายอะฮะ ถ้าเขาเป็นผีจริงอะเขาเป็นอะไรตาย เดี๋ยวต้องคุยกันสักหน่อยแล้ว เฮ้ยเธอ มานี่ก่อนเอากดคุยก่อน โอ้โห ไม่ยอมคุยด้วยอะ เป็นผีจริงหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวขอกดเป็นเวลากลางคืนก่อน กลางคืนนะผีชอบออกนะ อืม ขอกดเป็นเวลากลางคืนก่อน จะตั้ง เออไม่ใช่ไม่ใช่ เออใช่ใช่ละ <laughs> งงในตัวเอง ตั้งเป็นสักกี่โมงดีอะ ผีมันจะชอบมาดึกๆเนาะ โอเค ตั้งเป็นสัก เที่ยงคืนไหมไอ้ห้าทุ่มดีกว่า เอ๊ะห้าทุ่มมันมายังอะผีอะห้าทุ่มแล้วกัน โอ้โหยทุกคนหมาเห่าแล้วอะทุกคน โอเค ผีมันน่าจะมาแล้วเราก็ให้ผีขี่จักรยานไปด้วยแล้วกัน เพราะว่า เออ น่าจะโอเคนะ ปั่นไปเรื่อยๆชมวิวอะไรเงี้ย โอ้ยหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าหมาหอน ไป แล้วผีมันจะไปเมื่อไหร่อะทุกคน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นผีอะ เขาไม่นำเราอะเรานำเขาอะ เอ๊ะ เฮ้ย ถามจริงเป็นผีจริงเหรออะ โอ้ยหมาเห่าหมาเห่า แค่คุยเรื่องนี้ก็บาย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  โอ้ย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 ผ่านผ่านโอ้ยแล้วก็ปั่นจักรยานตามเขาไปทุกคน ตามเขาไปเลย โอ้ยปั่นเร็วมาก ถามจริงเขาจะเป็นผีหรือเปล่า โอ้ยเขาปั่นไปเร็วมากแล้วไม่รู้ปั่นไปไหนอะตะกี้ประกบคู่กันมาเลยนะ ไปจุดเกิดตะกี้หรือเปล่าที่เขาชอบกันไปอะที่เขาชอบไปกันอะใช่ไหม จุดเกิดที่ผีชอบไปอะทุกคน เฮ้ยตรงนั้นเขาจะเรียกว่าอะไรอะ จุดผีเกิดเหรอ จุดเกิดผี <laughs> เห่าอีกแล้วอะหมา เฮ้ย อ่ะดีๆ เคยตามมาหลายทีแล้วนะ แต่ยัง เออน้องชมพูยังไม่มา เราจะเรียกเขาว่าน้องเบลล่าละกัน ชื่อนี้กำลังปังนะจ๊ะตอนนี้ เบลล่าคนท้าผี เอ้ย นี่ อุ๊ย เอาดีๆ เอาดีๆ จริงด้วยทุกคน เบลล่าเธอจะเป็นผีไม่ได้นะเบลล่า นี่ อุ๊ย เป็นคนแล้วทุกคน โอ้โห เธอ เธอแปลงร่างเป็นคนแล้วว่า เธอไม่ใช่ผีทุกคน เธอแค่หายตัวได้ เธอคือนางฟ้า เธอคือนางฟ้า เธอไม่ใช่ผีทุกคน นี่ ถ้าผีมันต้องหายตัวไปแบบจริงจัง อ้าวไปไหนแล้วอะ โอ้โห ต้องให้ปั่นจักรยานตามตลอดเลยเหรอเนี่ย อ่ะไปไม่ได้ไง ฉันจะส่งเธอไปเอง อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยไปไหนกัน อ่ะดีๆอ่ะดีๆ ไปไหน คือเหมือนเขาจะไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเราให้เขาขี่จักรยานไงทุกคน แล้วมันก็เลย ต้องตามไปอ่ะ พอขี่จักรยานเขาก็เลยแบบ มันมีเกะกะไง ถ้าเป็นคนมันจะวิ่งได้หรือเปล่า อ่ะสรุปจริงๆเขาเป็นผีใช่ไหม เม้นมาด้วยว่าเขาเป็นผีหรือเปล่า อ่ะดีๆเขาเป็นผีหรือเปล่า เขาจะต้องไปไหนสักที่ ว้า <laughs> อ่ะจริงๆเขาเป็นผีหรือเปล่า โอ๊ยแล้วเราคือไม่ได้แล้วอ่ะ เอาขอโทษนะ ขอโทษนะ ทำไงดีอะ ไอ้ <laughs> ฉันต้องลง เออใช่ต้องลง แล้วก็กระโดด แล้วก็จับมือก่อน มันไปไม่ได้ไงตรงนั้นน่ะ แล้วก็กระโดด โดดสิ เออ โดดไม่ได้ โดด ทุบ เอาหนีไปแล้วอะทุกคน พอสลีผีหนีไปแล้วทุกคน สรุปว่าเขาคือผีใช่ไหม คือเรื่องนี้มีแต่ผีใช่ไหม มีน้องๆบอกให้พี่ปอรวมผี เออ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารวมผีให้ดูนะว่ามันมีผีอะไรบ้างในเกมนี้ คือจะบอกว่าทุกวันนี้ยังหาผีที่สะพานแดงไม่เจอเลยทุกคน มันมีจริงหรือเปล่าผีสะพานแดงอะ่ะ บอกพี่ปอด้วยเพราะว่า เออหาไม่เจอจริงๆนะผีสะพานแดงอะ่ะ ใครรู้ข้อมูลที่เท็จจริง ไม่ใช่ที่เท็จจริง <laughs> ที่แท้จริงบอกด้วย จะไปไหนเนี่ย ไม่อยากตามแล้วเหนื่อยมากเลยอะ แต่ให้รู้ว่าเขาเป็นผีใช่ไหม ใช่ไหม ให้รู้ว่าเขาเป็นผีใช่ไหม ไปไหนอะ เออ เห่าไปเถอะหมาไม่กลัวหรอก ไป หุย อันนั้นคุณนางเงือกหรือเปล่า สรุปก็ไม่ใช่นางเงือกก็คือผีอีก หุย ตัวนั้นก็ผีอะทุกคน ผีทั้งเมืองเลย โอ้ยน่ากลัวมาก โอ้ยไปไหน วิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วด้วย เอาเฮ้ย ถ้าเขาไปที่จุดเดิมนี่คือเริ่มต้นแล้วคือเหนื่อยแล้วไม่ไปแล้วนะ <laughs> คือแบบเหนื่อยมากอ่ะ อะดีๆอะดีๆ เออ ไปเหอะ ไปเลยวิ่งไปเลย จักรยานก็หายด้วยอ่ะ ซื้อมาตั้งร้อยหนึ่งนะจักรยานอ่ะ โอ้ยไปแล้วแล้วแล้วไปแล้วโอ้ยไปไหนอ่ะ คือเขาหายตัวไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาคืนชีพ เอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ วิ่งแบบเนี้ยวนไปวนมาแบบเนี้ยเหรอ หรือไง เออ เฮ้ย จริงดิ ถ้ากลางคืนเขาก็จะวิ่งแบบนี้เหรอ อันนี้ผีมาราธอนหรือเปล่า เออใช่ เขาเป็นผีมาราธอนชัวร์ เออเออเดี๋ยวดูถ้าเขาวิ่งอีกรอบนึงคือใช่เลยอะ ผีมาราธอนแน่นอน เอาดีๆ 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 อ่า มาเด้ มา อ่าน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 ่าหนีหนีหนี เอาดีๆ เฮ้ย ผีนักวิ่งเหรอถามจริง ชัวร์ผีนักวิ่ง เบลล่า <laughs> สวยเหมือนเจ้าหญิงเนาะ ดูดิ คือสวยสุดในเกมเลยไหมชุดเนี้ย คืออยากได้มากอะ่ะ ขอได้ป่ะชุดเนี้ย คือแบบอิจฉามากจริงนะ ชุด คือชุดสวยอะ่ะ จริง ในเกมนี้ชุดนี้สวยอะ่ะ ชุดเรายังไม่มีชุดไหนที่แบบจะเทียบชุดนี้ได้เลยนะ อ้าว <laughs> วิ่งไปเหอะ ไม่ตามแล้วเหนื่อยมาก สรุป คือเขาเป็นนักวิ่ง เออสรุปคือเขาเป็นผีนักวิ่งทุกคน เออใช่ โอเค จบปึ้งปัง ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สรุปแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือผีเหมือนกัน ผีนักวิ่งเขาคือแบบว่าคนที่ตายที่นี่แน่นอนสวนสาธารณะแห่งนี้ เขาต้องมีประวัติอะไรแน่นอน เดี๋ยวข้างหน้านู้น เรามาหาประวัติเขากันดีกว่าทุกคน รับรองเจอแน่นอน ไปละจ้า